กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วย
จะไป
PPXOZ วันนี้เรา
เอ้ยไอ้บอลเด็กคิงเหรอวะ
มา
มาเล่นซ่อนแอบกันอีกครั้งนะเอ๊ะอีก
กระโดดหรือว่า กระโดดเนี่ย
มา
ยิง
ไอ้ใจมึงวางดิ คนแรก
ไปไหนนะ
อย่างตู้ยังไม่ได้เป่าเลย
ตู้ออกกระดาษมาด่ะ
เข้าไปไหนนะ
ไม่ได้ออกโอ้ย
ชุม
เย่
เอ๊ะไปกัน อ่ะ
ห้ามกระโดด
หมาขวางทาง ยิงจุ่ม
เฮ้ยตัวยังมาตั้งไม่ออกเลย
ไปทุกคน
หมาที่ไม่ใช่พ่อก่อน
ก็ไปดิ
โอ้ เร็ว
สนุกมากทุกคน
ลงโอ้
โอ้
ยิง
ยิงจุ่ม
ยิง
ยิงจุ่ม
มึงจำไว้
คิงกรู เอ๊ะคิงกรู
จำไว้
กาคิงกรู นะ เอ๊ะไอ้บ้าบ้าไอ้บ้าบ้าเป็นเลย ไปแล้ว ไอ้บอลมันเต้นนะไปแล้วนะ เจอด้วย ดู อะไรดี ไปจอน ไปเลยจอน ไปดูทางนู้นไปดูทางนู้น บอลไอ้บอลจ้ะ นั่ง เฮ้ย ไอ้โต้แอบตรงไหน ใครวะหมา ดูนู่นสิใครดูนู่นดูนู่น เฮ้ยกูจะแอบกูจะออกไปข้างนอกแล้วก็เข้ามาบ้านได้ไหม กูลงแล้วนะ ไปกันไปเลยไปเลย นี่ คน เอาแล้ว เอาแล้ว ไอ้ปอมายัง อุ้ยมาเร็ว ย่า ไม่มีแล้วมีแค่กูคนเดียว ที่ ไอ้โปเชื่อกูไม่มีแล้ว
ป้องไอ้บอลป้อง
บอกแล้วไม่มีแล้ว
ไอ้โต้เลยป้า ไอ้ โอ้ให้เป็นไอ้เลยบ่ อ้าวโอ้ให้เป็นไอ้เลยบ่
หนึ่ง สอง สาม สี่
อย่าเพิ่งนับอย่าเพิ่งนับ
ห้า หกเจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15เอ้ย16เก็บด้วยเก็บด้วย7 18ไม่ต้องเก็บก็ได้ไม่ต้องเก็บไม่ต้องเก็บไปเลยไปเลย18เอ้ย9 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77 78 9 81 82 83 84 85 86 87 88 9 90 91 92 93 94 95 96 97 98 99 1ขึ้นรถไปแล้ว แม่ตายแน่ เฮ้ย เหนื่อยมาก กันทุกคน เหนื่อย เหนื่อยมาก นี่ชี ใครเสื้อสีแดงนะคนดูสิ ป้องไอ้ปอป้องไม่ต่อ มึงอะ ป้องไอ้อยากเล่นถ้วยบอล
ใครเป็น
ไอ้ปอ เห็นมองแล้วเห็นที่ยิงเห็นแล้ว
ในซอย
ไอ้ปอ ไอ้ปอถ้ามึงไม่เรียกนะไอ้บอลเป็นแล้ว
เขาขึ้นมาแล้ว
อาวนไปจริงๆอ่ะไอ้ใจไหมไอ้ใจมาหาตะเกียเนี่ยให้อยู่ห้าน่ะแล้วหาก็วิ่งมากูเนี่ย
มาค่ะไอปอเป็นไปละ
นับเลย เพราะว่าหายเลยที่หนึ่งเป็น เพราะว่า
เร็วๆมีปลาแล้วมั้งอ่ะ มีปลาแล้วมั้ง
หนอกาดีป่า
ไปละ ไปละ เป็น ทางตัวเป็น กล่องไม้
มึงจะสอนบนน้ำเหรอ
เออด้วยเอาด้วย
เฮ้ยเดินรอบบ้าน บ่ได้บอลนี่แม่งแบบนี้แม่งยาพูดกาไอ้ที่
เย้ไม่ได้เป็นเย้ ไป ซ่า
โอ้แบบคนแรกเลยตายแน่
ดู ปลาเต็มเลย ไม่ไหนปลาเข็มวะ
ไม่อยู่ในอ่างได้ปะ
ฮะ
จะเป็นสักทีด่าทำไม
ไป เฮ้ยเฮ้ยเดินแล้วบ้าเดินแล้วบ้า
น้ำไปก่อนเลย ไอ้ปอน้ำ ไอ้ปอเลย
เฮ้ย หาแล้ว มีคนรู้แล้ว เข้าไปในนั้น
การคำนวณนะ โอเค
พี่ก่อน
ยอมบอกตัวมันแทรกถ้ามึงไม่อยากตาย
ไป ทุกคน หมดมาก มาฉี่ก่อน น้องจี น้องจีครับ เอาหาย เขียนไหมไหม เราตาม คนหากับคนซ่อนไม่ทัน เดี๋ยวเราคนรอด เราด้วยหาด้วย
มันอยู่ไหนวะ
เฮ้ยกูเจอปอมแก คนเห็นไหมเมื่อกี้เราเจอคนด้วย อุ้ย ตกใจไปแล้ว มีซ่อนแล้วกาก
อ๋อกูรู้ละรู้ละ มันอยู่ปะเนี่ย
อากเวอร์ นี่
ขอหัวแล้วนะ
ไม่เว้ยยังไม่ทั่ว
คือ
ไม่บอก
บอกแล้วหรือเปล่า
ตรงนั้นก็บอก ไป
ไหน จากการคำนวณสมการ
ไม่มี
โอ้ย ไอ้ ตายเป็นคนแรกเว้ย
นับนะหนึ่งสองสามสี่เล่น กูจะจับประหลาดให้พวกมึงดู
โต ออกมาเย่
อย่า ว้าวนักวิ่งมาราธอน
ได้นะ
หนึ่งสองสาม ฮะ สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11 12 13 3 3 3 4 3 3 8 3 9 40เอาแล้วนะลืมตาได้เลย เสียงนะทุกคน เฮ้อมาตรงนี้ที่แรก ต้องมาตูด ไม่ต้องอยากเล่นด้วยบอล
โอ้แฟนคนแรกแม่ไป
ไม่ ก็ได้ต้องไอ้บอล ป้องวิดา
แม่งนึกว่าเกมถ้านึกว่าเกมเดิมเกมที่ห้าบอลเปลี่ยนอยู่นึกว่าไอ้บอลมันเปลี่ยนอยู่
เอ้ยป้องไอ้บอลตรง <laughs> ไอ้บอลไอ้หันหลัง
ตายแน่ ไอ้ใจมึงได้เป็นแน่
ขอยิงหาบ่เจอ อ่ะยิงวิ่งอ่ะวิ่งไปครับไป
ไปดิ
มาหาจุก
รออะไรอ่ะ
ยาคูบูปาโม ด้วยกายและชีวาจา เชียคูปาบุ ด้วยกายและชีวาจา
หาที่แอบ แอบตรงนี้แอบบ้าน แอบยิงเก็บ สุดยอด สุดยอดจริง สุดยอดเลยทุกคน มันร้อนมาก